วันนี้นะคะจะมาแพ็คพัสดุกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เป็นแบบซองกันก่อนเลยนะคะ ก็ขอไม่อ่านชื่อนะคะ เพราะว่ามันจะเสียเวลานะคะ นี่นะคะ คือที่ถามว่ามาอัดคลิปทำไม ถ้าแบบไม่อ่านชื่อมันจะเสียเวลา คือเพราะว่าแบบจะได้เป็นหลักฐานค่ะว่าเราส่งของจริงนะคะ ไม่ได้โกงนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ ถ้าแบบคนที่ไม่ได้สั่งก็ไม่ต้องดูคลิปก็ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าแบบเราแค่ให้ดูเฉยๆว่าส่งของนะคะ โอเคค่ะ นี่เป็นแบบซองนะคะ ส่งลงทะเบียนทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกล่องเล็กนะคะ ก็นี่นะคะ โอ้ยเชือกบังอะลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ อี เอ็ม เอส นะคะ คนนี้ แล้วก็ลงทะเบียนค่ะ ก็อ้าว อันนี้ <laughs> ยังไม่ได้เขียนเดี๋ยวไปใส่นะคะ โอเค ต่อไปไปดูกล่องใหญ่กันเลยค่ะ ถามว่ากล่องใหญ่มันคืออะไร มันคือ English Bread นะคะ ที่เราเพิ่งอัดคลิปรีวิวของเข้ามาใหม่ แค่วันเดียวนะคะ หมดไปสี่ชิ้นแล้วนะคะ นั่นคือสี่กล่องนั่นเองค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีที่โรงเรียนสั่งอีกนะคะ แต่ว่ายัง ยังไม่ได้รวมนะคะ คือว่าง่ายๆจริงๆหมดแล้วแหละ แต่ว่าแบบพวกนี้เราจะเก็บไว้ให้ของที่ลูกลูกค้าสั่งในเน็ตนะคะ เพราะว่าจะมีมีมาอีกล็อตนึงค่ะ แต่สำหรับส่งที่โรงเรียนเนาะใช่ค่ะ กล่องเป็นลงทะเบียนทั้งหมดเลยนะคะใช่ไหมโอเคค่ะ พัสดุพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวจะมีเอ่อพัสดุสกุชี่ที่เราสั่งมา ไม่ใช่สั่งมาขายค่ะ สั่งมาเก็บคอลเลกชันค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวเป็นวันศุกร์นะคะ โห คาดการณ์วันได้เลย โอเค บ๊ายบายค่ะ